ครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับการสรุปบทเรียนภาษาเกาหลีจากหนังสือภาษาเกาหลี ม.โซลนะครับผมอ่าเราก็เดินทางมาถึงกันที่ บทสนทนา part ที่สองของบทที่เจ็ดแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้ผมก็จะพาแปลเนาะคร่าวๆจริงๆอ่ะคือสำหรับคนที่มีหนังสือครับผมท้ายบทมันจะมีคำแปลให้อยู่แต่ว่าคำแปลมันก็จะเป็นภาษาอังกฤษแค่นั้นเองสำหรับใครที่อยากเรียนเพิ่มเติมก็แล้วถ้ามีหนังสือก็สามารถไปเปิดดูเพื่อทำความเข้าใจในฉบับภาษาอังกฤษอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับผมแล้วก็ สำหรับ part นี้ผมก็ต้องขออภัยเนาะ เพราะว่าปกติผมจะเปิดเสียงให้ฟังก่อนใช่ไหมแต่ว่าระบบเสียงของผมวันนี้ไม่พร้อมจริงๆเนาะผมก็จะเฉลยไปเลยอ่ะเสียง standard อาจจะไม่ได้ฟังนะครับผมก็อาจจะมีแค่เสียงของผมสำหรับใครที่มีหนังสือผมก็แนะนำให้ไปเปิดเสียง standard แล้วก็ฝึกพูดตามเขานะครับผมส่วนสำหรับใครที่ไม่มีหนังสือก็อาจจะต้องแบบลงทุนพิมพ์หน่อยเนาะเขียนแล้วก็พิมพ์ใส่ Google อะไรแบบเนี้ยแล้วก็ให้ Google ออกเสียงให้แล้วก็ออกเสียงตาม Google นะครับผมผมจะบอกเสมอว่าด้วยความที่ผมไม่ใช่คนเกาหลีนะครับผมแล้วก็ผมไม่ได้ชำนาญเรื่องการออกเสียงขนาดนั้นเสียงผมสำเนียงผมก็จะไม่ได้ standard มากเนาะแต่ว่าก็เอาเรียนจากผมเนี่ยเอาเพื่อเป็นความรู้ในการทำความเข้าใจหลักการแปลหลักไวยากรณ์อะไรนู่นนี่นั่นเฉยๆนะครับผมแต่ว่าการออกเสียงเนี่ยแนะนำให้ไปฟังแบบเสียงซีดีดีกว่าเนาะอ่ะโอเคพลาดมาเยอะละเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าเนาะว่ามันเกิดอะไรขึ้นในบทสนทนานี้โอเค อ๋อแล้วก็บางอย่างอะครับผมอันเนี้ยบทสนทนาหลายๆบทเนาะเขาจะมี trick การออกเสียงมาให้เพราะว่าเสียงในภาษาเกาหลีบางทีมันมีกฎการออกเสียงไม่ว่าจะเป็นการโยงเสียงบ้างล่ะการแบบเหมือนพยัญชนะตัวนี้เจอกับพยัญชนะตัวนี้ก็จะมีการเปลี่ยนเสียงบ้างล่ะอ่ะเขาจะให้ trick มาแบบนี้นะครับผมแล้วก็ออกเสียงคือข้างล่างก็จะเป็นการออกเสียงที่ถูกต้องส่วนข้างบนก็จะเป็นรูปเขียนคือ เขาเรียกว่าอะไรอะ การออกเสียงไม่ตรงกับรูปที่เขียนออกนั่นเองนะครับผมเพราะว่า มันเป็นไปตามกฎของมันอะเนาะอ่ะแต่ผมก็จะไม่ได้เน้นมากผมเน้นแค่แบบสื่อสารได้ก็โอเคแล้วบางทีเราจำไม่ได้หรอกว่าเออมันควรจะออกอะไรแบบนี้อะไรยังไง เพราะแต่ว่าถ้าเรียนไปสอบเราก็ควรที่จะจำบ้างเนาะถ้าเขาแบบเน้น grammar แต่ว่าถ้าสอบอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าสอบไปทำงาน คือถ้าถ้าน้องๆที่แบบเรียนเอกเกาหลีอย่างเงี้ยเอออาจจะมีอาจารย์ที่แบบสอบความแม่นยำถูกต้องแต่ว่าถ้าเรียนไป สอบเพื่อไปทำงานเกาหลีอันเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าเขาเคร่งขนาดนี้ไหม คือหรือว่าอาจจะเน้นแค่แบบสื่อสารได้ อันนี้เดี๋ยวลองศึกษาดูอีกทีแล้วกันนะครับผมอ่ะเรามาดูเลยว่าเขาคุยอะไรเนาะ อ่าอันนี้นะครับผม อ่า เราเราไปดูคำศัพท์ใหม่ดีกว่าเนาะทุกคนจะได้ไม่งงอ่ะคำศัพท์ใหม่นะครับผมก็ควรจะจดก่อนเพื่อเราที่เราจะได้จำได้เดี๋ยวผมจะพาเฉลยแบบเร็วๆนะครับผมอ่ะ โคเฮียงคำแรกนะครับผมโคเฮียงก็คือ hometown บ้านเกิดนั่นเองครับผมแล้วก็ คำที่สองนะครับผมซึกีซึกีจังก็คือรีสอร์ทสกีนะครับผมก็จะเป็นแบบรีสอร์ทที่มีลานสกีนะครับผมโอเคเป็นสถานที่เขาเรียกว่าอะไรอุทยานแห่งชาติ อุไม่ใช่อุทยานแห่งชาติคืออุทยานสกีที่แบบมันเป็นพื้นที่ เอาเป็นว่าเป็นอาสกีรีสอร์ทก็แล้วกันเนาะง่ายๆไม่อยากอธิบายแล้ว โอเค อันนี้ก็คำต่อมานะครับผม นิวยอร์กก็คือนิวยอร์กนั่นเองนะครับผมเป็นชื่อเมืองใน ยู เอส เอ เนาะ อ่ะ อันนี้นะครับผมก็จะเป็นอ่า ทัน ทันพุงนะครับผม ทันพุงก็คืออ่า autumn foliage ก็คืออ่าฤดูใบไม้ร่วงครับ ใบไม้เปลี่ยนสีที่เป็นเป็นใบไม้สีแดงอะครับผม ต้นเมเปิลอะไรก็แล้วที่แบบในฤดูใบไม้ร่วงเนาะ มันจะมีคำคำหนึ่งที่แบบ ซึ่งภาษาไทยเราไม่มีนะครับผม ผมไม่รู้จะว่าจะแปลยังไง คือมันเป็นฤดูกาลของใบไม้ที่เปลี่ยนสีอะครับผม เราไปชมใบไม้แบบนั้นอะ เออ โอเค อ่ะ ต่อไปก็คือ เพอีจิง เพอีจิง ก็คือปักกิ่งนะครับผม เป็นชื่อเมืองใน ในประเทศจีนนั่นเองนะครับผม อ่า คำต่อมานะครับผม ซูยองจัง ก็คือสระว่ายน้ำนะครับผม ซูยองจัง อันสุดท้ายนะครับ กดนะครับผม กดหมายถึง flower ดอกไม้นั่นเองนะครับผม อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูที่ประโยคของเขาเลย เขาพูดอะไรบ้าง อ่ะ เช เช หมายถึงของฉันนะครับผม เช โคฮยางเนิน อ่ะ บ้านเกิดของฉันเนี่ยนะ พารีอิมนิดา อ่ะ ปารีส ปารีสก็คือเมืองปารีสนั่นเองนะครับผม คือปารีสนั่นเอง อิมนิดา มาจากคำว่า อีดา ผันเป็นรูปสุภาพทางการนะครับผม อีดา ก็คือหมายถึงเป็น อ่า คืออะไรประมาณนี้ครับผม ก็คือบ้านเกิดของฉันเนี่ยคือปารีสค่ะ อ่า ต่อมา พารีนึน ปารีสเนี่ยนะ ชิกึม ชิกึม ตอนนี้ อ่า เคียวอุน อิมนิดา เคียวอุน ก็คือฤดูหนาวนั่นเองนะครับผม ก็คือปารีสตอนนี้เนี่ยนะ เป็นฤดูหนาวค่ะ อ่ะ ประโยคต่อมา พารีนึน ปารีสเนี่ยนะ เคียวอุน เคียวอุเด เคียวอุน ก็คือฤดูหนาวนะครับผม เอ คือเป็นคำช่วยชี้ถึงแบบช่วงระยะเวลานั้นๆ ก็คือในฤดูหนาวเนี่ยนะ นูนี โอโก อ่า โอ มาจากคำว่าโอดา ที่แปลว่ามานะครับผม แล้วก็ อ่า ตัดดาทิ้งต่อด้วยโก ก็คือเพื่อที่จะเชื่อมประโยคข้างหลังนะครับผม ที่มีความหมายคล้อยตามก็คือ อ่า ที่ปารีส ฤดูหนาวที่ปารีสเนี่ยนะ หิมะตกแล้วก็ อ่ะ โก ก็หมายถึงแล้วก็นะครับ แล้วก็ ชุบซึมนีดา ชุบซึมนีดา มาจากคำว่าชุบตา ตัดตาทิ้งนะครับผม แล้วก็ผันเป็นรูปซึมนีดา หรือรูปสุภาพทางการ ก็จะหมายถึงหนาวนั่นเองครับผม ก็คือ อ่า ปารีสฤดูหนาวเนี่ยนะ เอ่อ หิมะตกแล้วก็หนาว แล้วก็ อ่ะ ประโยคต่อมานะครับผม ซารัมดึน ซารัมดึน ซารัมหมายถึงคน เติมดึนเข้าไปก็คือหมายถึงเหล่านั้น หรือว่าพวกนั้น ก็คือพวกผู้คนเนี่ยนะ หรือว่าเหล่าผู้คนเนี่ยนะ อ่ะ ซารัมดึน อ่า สกีจังเง สกีจัง ก็คือลานสกีนั่นเองนะครับผม รีสอร์ทสกีเนาะ อันนี้ชี้สถานที่ที่ลานสกี ที่รีสอร์ทสกีไปทำอะไร 갑니다 คำมาจาก เอ่อ คำมาจากคำว่า 가다 นะครับผม ก็คือตัดดาทิ้ง เหลือแค่คาเนาะ แล้วก็ใส่พีอึบนีดาเข้าไป พีอึบก็จะไปเป็นตัวสะกดของมันให้นะครับผม ก็จะหมายถึงว่าไปนะครับผม ผู้คนเนี่ยก็ไปที่อุทยานสกีนั่นเองครับผม โอเค ประโยคสุดท้ายนะครับผม 여러분 อ่าทุกคน 고향은 บ้านเกิดของทุกคนเนี่ย 날씨가 어떻습니까 บ้านเกิดของทุกคนเนี่ยสภาพอากาศเป็นอย่างไรบ้างคะอ่าทำนองนี้นะครับ แล้วก็จะมีแบบฝึกหัดให้ทำอ่ะลองไปฝึกเติมมานะครับผม อันนี้ผมก็จะไม่อธิบายแล้วเนาะว่าทำยังไง เพราะว่าเราเรียนกันมาหลาย อี พี แล้วน่าจะเข้าใจกันเป็นอย่างดีแล้วเนาะอ่ะโอเคสำหรับใครที่มีหนังสือก็ลองไปทำมานะครับผมสำหรับใครที่ไม่มีหนังสือก็อ่ะผมก็พอสวิดีโอของผมไว้แล้วก็จดคำศัพท์อาจจะต้องแบบขยันจดหน่อยเนาะ แล้วก็จริงๆมันไม่ได้มีแค่หนังสือเรียนนะครับผมหนังสือซีรีส์นี้ก็จะมีหนังสือแบบฝึกหัดด้วยหรือว่าใครอยากแบบฝึกหัดฝึกฝนเพิ่มเติมเนี่ยก็ซื้อหนังสือแบบฝึกหัดได้อันนี้ไม่ได้โฆษณาหรืออะไรนะครับผมก็ผมใช้หนังสือตัวนี้สอนเนาะก็เลยอยากจะแนะนำว่าเออมันมีแบบแบบฝึกหัดด้วยนะนอกจากแบบเรียนแล้วอะไรทำนองนี้นะครับผมสำหรับคนที่สนใจอยากจะฝึกฝนเพิ่มเติมแค่นั้นเองก็เจอกัน อี พี หน้าครับ